ตอนนี้ก็กำลังนะครับเอาเหล็กขึ้นรถ ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด สิริธรรมโฮมช็อป
บอก นิ้วสองบอก
สองเป็นเหล็กดำ
เหล็กดำ
หัวเท้าด้วยลูก นิ้วสองแต่มาเป็นเล็กต้นดำหัวเท้าแม่ตัวนี้บอก
อืม
นี่นิ้วเกิ้งบอกตัวนี้นะ หูโลดเนาะ นิ้วสองจะเป็นเล็กดำหัวเท้า ตัวนั้นบอก มันเท้าหรือมันสามมันซ้ายมือนั้น นิ้วเกิ้งแต่ว่าอันนี้นะ
นิ้วสอง นิ้วครึ่งน่ะ เออ นี่น่ะนิ้วครึ่งน่ะ น่ะ ตัวนี้นิ้วสอง
นิ้วสองนิ้วก้อนนิ้วเกิ้ง
นะ นิ้วสองที่มีพักสีน่ะ
โอ้เข้าใจอยู่
มันสีน้อยก็ตัวนั้นมันสีน้อยก็ตัวนั้น ตัวนิ้วครึ่งน่ะตัวตื้นน่ะ นิ้วครึ่งสุดน่ะ แต่ตัวนี้นะนิ้วครึ่งเท่านี่ แต่ว่ามันเป็นเล็กขาว
ใช้แต่นิ้วเกิ้งอันนั้นน่ะ นิ้วเกิ้งเล็กดำนี่ใส่
นี่เด้
หัวเท้าไหม
ตัวเท่าน่ะ นั่นน่ะ เทิง แต่ละเม็ดน่ะเทิงน่ะแต่ละเม็ดน่ะ
ไปป้าขึ้นนิ้วสองนิ้วสองก้อนนิ้วเอาไว้นะ
มันมีมันมีเล็กอย่างท้อมีมีรอบเดียวบอก
อืม เรื่องนี้เออนะ
บอกแล้วจะ
ดำนี่เล็กดำตัวนี้
แล้วจะไปหัวเข้า
นี่นะเออจะฟัง
อันใด
เล็กดำไหนคอยสั่งเลยนี่
ว่า เล็กตัวไหน
นิ้วนิ้วสอง
นิ้วทองว่า เล็กดำ
นี่ตัวนี้
ตัวไหนตัวนี้
ตัวมินมินฮานี่แม่น
โอ้ตัวนี้แล้วมีหาหัวเท่าหรือวะ หัวเท่าหรือหัวขาวตัวนี้นะ
เพราะว่า มันเขาบริโภคสีเขาก็เลยเขาว่ามินฮานี่เขาเอามักมินฮานี่แม่นครับ
ตัวนี้บอก ตัวนี้บอก
แม่น
ตัวนี้เอาแต่อันนี้เขา
มันเป็นหัวขาว
หัวขาวหรือหัวเท้าตัวนี้ว่ามันหัวเท้า
หัวขาวฮอดมินฮาตัวนี้ มินสอง
บอก
แม่น
เออแม่เขาเขาว่าตัวนี้หัว
ดันไว้
เส้นละสองร้อยตัวนี้
บอก
รถไหลมาหันแล้วเราจะให้สองเส้นครับ
แม่นบ่ครับ
สองร้อยแต่มันเป็นเท้าน้ำตาลแค่นั้นนะตัวนี้นะลูก
ดัง โอ้ โอ้ไหนนะครับสองเส้นนี่มันไหลแล้วรถไหลแล้วท้ายไว้
แล้วเอ๋เอ๋
แล้วสีมันเมืองบ่คัก
ดีแล้ว รถออกมาไหลบาด
เอ๋ เอ๋ ยางวันนี้ดูนะเอ๋มาเบิ่งอันนี้
แต่ล็อกหนักเติบอยู่ด้วย
นี่เด้อหัวน้ำตาลตัวนี้มันเป็นหัวขาว
เขา หาไม้มาห้องบ่เนาะ
น้ำตาลมันจะเป็นเล็กขาว
เอ๋มาเบิ่งเล็กนี่ให้แน่ให้ข้าวเอ๋
หาไม้มาเลยครับ เขาเกี่ยวผ้าเดือดเข้าไปในห้องบ่เล็กบ่หน่อยๆ หนักอยู่ ไม่อะมันเล็กครับไม่ ไม่ตัวเล็กก็ได้ ดันหนักอยู่ด้วยดันนะก็ได้
ตัวนี้มันเป็น หัวขาวตัวนี้ เล็กดำ
พระได้หนีไปแล้ว
นิ้วสอง
ต้องพระได้เงินแล้ว
เอ๋มาเบิ่งให้แน่เอ๋จะข้าวเอ๋
ไหลไหลแล้วเนาะแต่เขาสิฟ้าวคันเนาะเขาจะเขาเทียน หาคนมาดันให้วะเนาะ นี่บามันแบบหนักอยู่เหล็ก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดียว เว้ย แม่
ตัวนี้มันเป็นเล็กเป็น หัวเท่าหรือหัวน้ำตา
ป้ามึงนี่ที่คนภาษาไทย มือบ่อยากออก นิ้วสองหัวเท่านี่เพิ่นจะเอา
น้ำตาล ตัวนี้เรียกหัวเท่าตัวนี้ลูกหัวขาว
เท่า
ตัวนี้หัวเท่านะ
ครับผม
เออ ตัวนี้หัวน้ำตาลตัวนี้
ราคา
มินแป้
ราคากันกว่าสองร้อยแล้ว แม่แต่ว่าตัวนั้นเป็นหัวเท่าน่ะ คนที่แก่
หนาเลยเชื่อไม่บ่อยตรงนี้
นานห้าแล้วจ้ะ
มินห้าตัวนี้นะ
มีห้าบอกเออมีห้าอะไร
เออ
ว่าจะเป็นมีแปด
เออตัวนี้มินแป้นแป้นบ่
เอานี้ละไม่จ่ายเงินแล้ว
ตัวนี้บ่ เออ
ตอนนั้นนะดีไหม จ่ายเงินราคา
ลูกไปอีบอก
ฮะ
ลูกไปอีบอก
เดี๋ยวนี่ละ
สามสิบ
นี่สิเปิดฝาท้ายบ่คัด เปิดฝาท้ายเอาบ่ เปิดฝาท้ายใส่เอา ฮะ เล็กแป๊บกันนะบอกแป๊บกันใส่นะฮันบอก ครับโอ้อันนี้รถผลอันเพิ่นเอาไปซ่อมเอาถ้าเขารถใส่เพิ่น พอไปซ่อมเลยเลยเอามานะ แล้วเขาจะเอาลงไว้คือ มันรถของสั้นห้า เนอะ
สามสิบเซนได้ลูกมันเป็นสามเซนเลย สามสิบเพราะจะเซนของเราจริงเหรอ เพราะจะกิน
หรือไปเอาหน้าบ่มาใส่
จากคุณ
เอาลงแล้วไปเอาอันเนี่ยมันได้มันน่ะนะมาใส่ แล้ว
ค่ะดีแล้วดีแล้ว
เออ
เออ อยากเนาะ ขาดที่เราจะเอาไม่อ่ะ
สามสิบ
มี
สอง
มีต้องเป็นโลลงแถวทาง
สาม โอเคค่ะครบค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปนะคะจะข่าวนี่แหละเนาะ
เล็บดำอยู่
โอ้เด็กดำลูกก้นหัวแม่
เออ
ก้นหัวสีนะแม่